สวัสดีจ้านักเรียนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในรายวิชาภาษาไทยกับครูเปรี้ยวเนาะโอเคคลิปนี้เราก็ยังอยู่ในประเด็นเรื่องภาษากับความคิดอยู่แต่ครูเปรี้ยวจะพาไปดูแบบฝึกหัดเบาๆกรุบกริบสามข้อนะครับนะเพื่อเป็นการทบทวนประเด็นต่างๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับเอาละก่อนที่จะไปดูโจทย์กรุบกริบสามข้อเนี่ยทบทวนประเด็นกันหน่อยนะจ๊ะทุกคนมีประเด็นหลักอะไรบ้างอย่างแรกความสัมพันธ์ระหว่างภาษากับความคิดสัมพันธ์กันอย่างไรนะหนึ่งคืออะไรภาษาเป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดความคิดของมนุษย์เพราะว่าทำไมความคิดของเราอยู่ในใจอยู่ในสมองเป็นนามธรรมมองไม่เห็นต้องใช้ภาษาในการถ่ายทอดออกมานะครับอย่างที่สองคืออะไรภาษาเป็นเครื่องมือในการคิดหมายความว่าไงเวลาเราจะพูดจะเขียนอะไร กลายเป็นว่าเราต้องคิดก่อนพูดก่อนเขียนจึงกำหนดให้เราได้คิดนั่นเองอย่างที่สามภาษามีอิทธิพลต่อความคิดมีอิทธิพลยังไงเช่นชื่อขนมมงคลไม่มงคลทั้งทางที่ใดๆล้วนคือแป้งและน้ำตาลแต่พอฟังความหมายปุ๊บทองหยิบทองหยอดอุ๊ยดีจังเลยเป็นขนมมงคลถังแตก ไม่ดีแล้วเป็นขนมอัปมงคลอย่างนี้นะจ๊ะภาษามีอิทธิพลต่อความคิดต่อมาระเบียบวิธีคิดมีอะไรนะมีอยู่สามอย่างคือ อย่างแรกคือวิเคราะห์แยกแยะรายละเอียดสังเคราะห์เสนอแนวทางประเมินค่าตัดสินคุณค่าดีไม่ดีเลือกหนึ่งอย่างและสุดท้ายคืออะไรการคิดกับการแก้ไขปัญหาก็คือสัมพันธ์กับระเบียบวิธีคิดคืออะไรหนึ่งวิเคราะห์ก่อนว่าเป็นปัญหาประเภทไหนบุคคลกลุ่มหรือสาธารณะสองคืออะไรนะครับวิเคราะห์สาเหตุและผลของปัญหาสามคืออะไรสังเคราะห์วิธีการแก้ไขปัญหาคือหาแนวทางให้ได้มากที่สุดสุดท้ายคือประเมินค่าและตัดสินเลือกแนวทางในการแก้ไขปัญหานั่นเองนะจ๊ะเอาล่ะไปดูแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่า
มาดูกันที่โจทย์ข้อแรกกันเลยจ้ะมีสามข้อกรุบกริบเบาๆข้อแรกเขาถามว่าทำไมการตัดสินของคณะกรรมการพิเศษในกรณีต่อไปนี้ใช้ระเบียบวิธีคิดตามข้อใดมีอยู่กี่ระเบียบนะสามระเบียบก็คือวิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินค่าอ่ะมาดูกันเขาบอกว่าคณะกรรมการแห่งชาติแก้ไขปัญหากรณีส่งก๊าซธรรมชาติจากแหล่งยามาดาเนี่ยหรือจากพม่าสู่ไทยบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งนายชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรีลงนามแต่งตั้งอ่ะอันนี้เป็นโจทย์เก่านะลูกปัจจุบันเนี่ยคุณชวนหลีกภัยเนี่ยเป็นประธานรัฐสภาเนาะนะครับได้จัดประชุมในลักษณะประชาพิจารณ์นะครับเพื่อรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายนำข้อมูลข้อเท็จจริงของตนมานำเสนอชี้แจงซึ่งกันและกันการตัดสินของคณะกรรมการพิเศษอันมีนายอานันท์ปันยารชุนเป็นประธานถือเป็นข้อยุติ เออเป็นการคิดแบบไหน ประชุมแบบประชาพิจารณ์คืออะไรเอาข้อมูลแต่ละฝ่ายมานำเสนอกันแล้วลงมติลงมติอะไรเลือก เลือกสิ่งที่ดีที่สุดหรือตัดสินสิ่งที่ดีที่สุดนะครับฉะนั้นเห็นไหมมีการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดตัดสินก็คือเป็นการคิดแบบ ประเมินค่าเอาล่ะไปดูข้อต่อไปครับมาดูโจทย์ข้อที่สองจะยั่วๆกันต่อนะจ๊ะข้อใดไม่ใช่ความคิดเห็นของผู้เขียนในข้อความต่อไปนี้ไม่ใช่ความคิดของผู้เขียนคือแสดงว่าไม่ได้กล่าวถึงอ่ะไปดูซิว่าตัวเลือกเขากำหนดอะไรมาให้บ้างเขาบอกว่าเวลาทำให้บางอย่างเปลี่ยนแปลงบางอย่างเปลี่ยนแปลง มิตรภาพไม่อาจถูกทำลายด้วยเวลา ปุ๊บเส้นทางชีวิตของคนย่อมแตกต่างกัน ความล้มเหลว ความสำเร็จความล้มเหลวคือบทเรียนอ่าไปดูเขาบอกว่าอะไรเพื่อนๆที่พบกันในงานเลี้ยงวัยรุ่นแม้วัยและสภาพร่างกายจะเปลี่ยนไปบ้างแต่ในความรู้สึกแล้วยังเป็นเด็กไม่เปลี่ยนแปลงเออดูตรงนี้เขาบอกว่า วัยและสภาพร่างเปลี่ยนไปบ้าง แต่ความรู้สึกยังไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะดูต่อ ทุกคนมีเส้นทางชีวิตของตนเองเสมอนะครับมีเส้นทางชีวิตเป็นของตนเองเอ๊ะอันเนี้ยตรงกับข้อไหนตรงกับข้อสามข้อสามคือเป็นความคิดของผู้เขียนไหมเป็นฉะนั้นตัดทิ้งเลยปาบตัดทิ้งไปไปดูต่อสำเร็จมากบ้างน้อยบ้างล้มเหลวก็มีที่ยังดิ้นรนต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆก็ไม่น้อยแต่สิ่งที่เหมือนเดิมคือมิตรภาพระหว่างกัน ฟึบ เออมิตรภาพยังเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือแก่ไปแสดงว่าอันเนี้ยเนี่ยเวลาไม่ทำให้มิตรภาพเนี่ยหายไปตัดข้อไหนออกได้อีกลูกตัดข้อสองออกฟาบ ตัดไป แม้จะไม่ได้พบกันนานแต่พอพบหน้ากันก็ต่อติดและมีความเป็นเพื่อนที่หยิบยื่นให้กันเช่นเดิมอ่ะเหลือหนึ่งกับสี่ลูกอันไหน คือคำตอบ คำตอบคือข้อ สี่ ทำไมถึงเป็นข้อสี่ข้อหนึ่งตรงไหนอะนี่ไงข้างบนแม้วัยและสภาพร่างกายเปลี่ยนไปบ้างแต่ความรู้สึกเป็นเด็กไม่เปลี่ยนแปลง ก็คือทำไมเวลาทำให้บางอย่างเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่นี้คือสภาพร่างกายและวัยไงลูกนะจ๊ะส่วนข้อสี่เนี่ยความสำเร็จและล้มเหลวคือบทเรียน ไม่ได้พูดแค่บอกว่าสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างแค่นั้นเองเอาละไปดูข้อต่อไปเลยดีกว่าไปดูกันข้อที่สามข้อสุดท้ายกรุบกริบเบาๆเขาถามว่าอะไรข้อความต่อไปนี้สรุปได้ตามข้อใดเออแสดงว่าถามใจความสำคัญถามความคิดหลักไปดูที่ตัวเลือกกันก่อนแต่ละอันให้อะไรมาบ้างหา keyword หาคำสำคัญลูก ข้อตัวเลือกที่หนึ่งบอกว่าควรร่วมใจกันใช้ผ้าไทย สอง ศึกษาความเป็นมาควรศึกษาความเป็นมาของผ้าไทย สาม ควรส่งเสริมการใช้และอนุรักษ์ผ้าไทย สี่ ควรอนุรักษ์และศึกษาพัฒนาการของผ้าไทยเพื่อเรียนรู้วัฒนธรรมไทยอ่ะไล่ขึ้นไปดูข้างบนเขาบอกว่าทำไม ปัจจุบันผ้าไทยเป็นผ้าที่เป็นผ้าโบราณเนี่ยมีอายุเก่าแก่หลายสิบปีหรือนับร้อยปีกลายเป็นหนึ่งในของมีค่าซึ่งนักสะสมพยายามเสาะแสวงหาและเก็บรักษาไว้เพราะถือว่าผ้าไทยเป็นงานศิลปะที่สำคัญของชาติควรค่าแก่การศึกษาหาความรู้ว่ามีความเป็นมาและมีพัฒนาการเป็นอย่างไรดังนั้นเออหลังดังนั้นเนี่ยพยายามวงไว้เพราะว่าทำไมหลังดังนั้นเป็นส่วนอะไรลูกส่วนส่วนอะไรส่วนสรุปเนาะอ่ะดูเขาบอกว่านอกจากการเก็บรักษาและอนุรักษ์ผ้าไทยไว้แล้ว ควรมีการส่งเสริม เออให้มีการเรียนรู้เกี่ยวกับผ้าไทยด้วยเพื่อให้เข้าใจวัฒนธรรมของชาติอ่ะไปดูตัดอันไหนได้ข้อหนึ่งตอบได้ไหม ไม่ได้เลยข้อนี้แบบอีผีเลยเพราะว่าทำไมควรร่วมกันใช้ผ้าไทยเขาบอกยังควรจะร่วมใช้ไม่บอกนะฉะนั้นตัดข้อไหนออกได้อีก ส่งเสริมการใช้ไม่ได้บอกเลยว่าต้องใช้ตัดทิ้งโจทย์ช้อยอันนี้ผี เหลือสองกับสี่อันไหนปังปุริเย่ถูกต้องลูก เหลือสองกับสี่คำตอบคือควรตอบข้อ สี่เพราะว่าทำไม ควรอนุรักษ์และศึกษาพัฒนาการของผ้าไทยเห็นจากตรงไหนนี่ไงเขาพูดตรงนี้เลยนอกจากการเก็บรักษาและอนุรักษ์แล้วหนึ่งกลุ่มหนึ่งแม็ก ควรส่งเสริมให้มีการเรียนรู้เกี่ยวกับผ้าไทยด้วยก็คือทำไม ควรที่จะศึกษาพัฒนาการของผ้าไทยด้วยนะครับแต่ข้างบนเนี่ยไม่ครบ ไม่ครบคือเขาบอกว่าแค่ควรศึกษาความเป็นมาเฉยๆนะจ๊ะเอาล่ะสมมติถ้าโจทย์ข้อนี้ล่ะถามต่อเลยว่าใช้ระเบียบวิธีคิดแบบไหนได้บ้างหนูมาดูกันซิ คิดแบบไหนได้บ้าง มีมีสาเหตุผลลัพธ์ที่สัมพันธ์กันปุ๊บคือทำไมเป็นการคิดแบบไหนเลย วิเคราะห์ ฟึบ บอกว่าผ้าไทยเป็นงานศิลปะที่สำคัญอ่ะตัดสินว่าสำคัญไม่สำคัญดีไม่ดีคือทำไมประอะไรลูก ประเมินค่า แล้วยังไงต่อดังนั้นนอกจากการเก็บรักษาและอนุรักษ์ผ้าไทยแล้วควรมีการส่งเสริม เสนอแนะนโยบายคือทำไม สั่งอะไรลูก สั่งอะไร สังเคราะห์ นะจ๊ะสังเคราะห์คือเสนอแนวทางขึ้นมานั่นเองนะจ๊ะเอาล่ะจบหมดแล้วสำหรับประเด็นในเรื่องนี้ถ้านักเรียนคนไหนมีข้อสงสัยหรือมีข้อคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะและเดี๋ยวครูเปรี้ยวจะมาตอบนะครับสำหรับในคลิปนี้ลากันไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันต่อไป see you จ้าบ๊ายบาย